เอาละครับคุณผู้ชมครับก็มาอยู่ในเกม Anime Vanguards กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวภายในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Kaguya ที่เป็นตัวระดับ Vanguard นั่นเองนะครับคุณผู้ชมว่าทำไมตอนนี้ถึงห้ามสุ่มนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็การันตีโมนันเนี่ยปรับมาที่ 1,500 เนี่ยแล้วก็จะมีอะไรอย่างอื่นบ้างเนี่ยก็ฝากกดไลค์หนึ่งทีแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลยนะครับผมเอาละฮะก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ Discord ของ Anime Vanguard นั่นเองนะฮะซึ่ง Discord ของอันนี้เนี่ยก็จะมีไว้อัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารในเกมแล้วก็สิ่งที่จะมาในอัปเดตหน้าประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนั่นเองนะฮะการันตีตัว Kaguya นั่นเองนะครับผม Vanguard Banner Pretty will be at in the next update ก็คือตัวละครระดับ Vanguard เนี่ยก็จะมีการการันตีเข้ามาในอัปเดตหน้าหรือว่าอัปเดต 7.5 นั่นเองนะครับผมซึ่งค่าในการการันตีนะครับผมอยู่ที่ 20,000 summon นั่นเองนะฮะหรือว่า 20,000 ครั้งนะครับผมแล้วเขาก็พิมพ์ต่อมาว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากจะได้เจ้า Kaguya จริงๆเนี่ยเราแนะนำว่าให้คุณเนี่ยเก็บดอกไม้ของคุณไว้แล้วก็ไว้สุ่มในอัปเดตหน้านั่นเองนะครับคุณผู้ชมหรือว่าเก็บดอกไม้ไว้รออัปเดตนั่นเองนะฮะก็ใครที่อยากสุ่มตอนนี้เนี่ยก็อดใจรอนิดนึงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราเก็บดอกไม้ไว้รออัปเดตหน้าไอ้ดอกไม้ที่เราสุ่มไปก็จะมีค่าการันตีแน่ๆไงแต่ว่าถ้าเราสุ่มไปในอัปเดตเนี้ยมันจะไม่มีค่าการันตีไงคุณผู้ชมก็เลยคิดว่าเก็บดอกไม้ไว้ก่อนแล้วก็รออัปเดตหน้าทีเดียวเผื่อแบบว่าได้ไม่ได้ค่อยว่ากันแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้แน่ๆคือไอ้ดอกไม้ที่เราจะสุ่มไปอ่ะมันไม่เสียเปล่าเว้ยก็แนะนำว่าให้เก็บดอกไม้ไว้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้ซึ่งณตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เลยนั่นเองนะฮะสุ่มไปประมาณล้านกว่าแล้วนะครับผมคือถ้าผมรู้ว่ามันจะมีการันตีมาในอัปเดตหน้าคือผมก็จะเก็บไว้นั่นเองนะฮะ คือแบบเราไม่รู้ไงว่าอัปเดตหน้ามันจะมีการันตีก็เลยแบบว่าโอ้โหสุ่มไปแบบเรียบร้อยเลยล้านกว่านะครับคุณผู้ชมอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนั่นเองนะฮะก็อัปเดตหน้าก็อย่างน้อยก็มีการันตีและไอสิ่งที่เราสุ่มไปก็ไม่สูญเปล่านะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้
ใครที่กำลังมองหาไก่ตันหรือไอเทมต่างๆใน map เนี่ย DDEEDSHOP นะฮะ มีมากมายหลาย map เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Anime Vanguard หรือ Anime Ranger X นะครับ รับกด game pass และเติม Robux แท้นะครับผม เติมไวปลอดภัย 100%นั่นเองนะฮะ
แล้วก็มาดูที่หัวข้อถัดไปนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยอาจจะละเอียดนิดนึงนั่นเองนะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับ trait reroll ที่มีการันตีโมนาดอยู่ที่ 1,500 นะครับจาก 2,500 นั่นเองนะฮะก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปลให้ทุกคนดูด้วยกันว่ามันแปลว่ายังไงบ้างนะครับคุณผู้ชม อันนี้ผมก็เอา ChatGPT แปลมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะระบบการันตี trait หายากทั้งหมดนะครับผมถูกลดจาก 2.5 เท่าเหลือ 1.5 เท่านั่นเองตอนนี้นะครับคุณต้องใช้ 1,500 trait reroll เพื่อสุ่มบน unit 1ตัวการันตีโมนาดนั่นเองนะฮะจากเดิม 2,500 นะครับคุณผู้ชมก็คือสมมติว่าใครจะสุ่มหาโมนาดให้ตัวละคร 1 ตัวเนี่ยก็จะใช้เพียงแค่ 1,500 trait ในการการันตีโมนาดนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วก็การันตีนี้เนี่ยก็จะมีให้โซล่าเดดไอแล้วก็อีเทเรียลด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งการันตีโซล่าอยู่ที่ 300เดดไออยู่ที่ 400 แล้วก็อีเทเรียลเนี่ยอยู่ที่ 858 นั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครอยากได้เดดไอก็เก็บไว้ 400 มาสุ่มนั่นเองนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วก็เผื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับว่าเอาสมมุติว่าตอนนี้เราสุ่มไปประมาณ 2,000 reroll ให้กับตัวนี้แล้วล่ะประมาณนี้แล้วมันแบบถ้าสมมุติว่าเรามีข้อสงสัยว่าเอ้าแล้วตอนที่มันอัปเดตมาผมสุ่มเกินไปแล้วจะเป็นยังไงนั่นเองนะฮะนี่มาที่ตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะถ้าคุณสุ่มเกินจำนวน pity ใหม่ไปแล้วเนี่ยคุณจะได้รับมันอัตโนมัติในการสุ่มครั้งถัดไปหรือว่าถ้าให้อธิบายง่ายๆคือ ถ้าสมมติว่าคุณสุ่มเกินจำนวน pity ที่มันปรับใหม่มาแล้วเนี่ยครั้งต่อไปนะครับมันก็จะการันตีออก buff แน่ๆนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าการันตีเนี่ยมันจะออกเป็น buff โซล่าก็ได้เดดไอก็ได้หรือว่าโมนาก็ได้นะครับคุณผู้ชมก็ ต้องลุ้นเอานั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าเราสุ่มเกินจำนวน pity ไปแล้วเนี่ยมันออกให้แน่ๆนะครับคุณผู้ชมอ่ะไม่ต้องห่วงนั่นเองนะฮะแล้วก็สิ่งที่เขาจะพิจารณาเพิ่มเติมนะครับผม UI เกี่ยวกับแสดงค่า trade pity หรือว่าเป็นหน้า UI ที่แสดงว่าตอนนี้เราสุ่มไปเท่าไหร่แล้วนะครับคุณผู้ชมก็อันนี้เนี่ยเขามองว่ามันดีอยู่แล้วนะคือตอนที่ยังไม่มีอ่ะมันดีอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็จะคิดไว้เพิ่มแล้วกันว่าถ้ามันมีจะดีไหมนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะโดยส่วนตัวผมคิดว่าอยากให้มีนะเพราะว่าจะได้รู้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเราสุ่มไปเท่าไหร่แล้วเพราะว่าบางครั้งเราสุ่มไปเยอะเกินจนแบบว่าไม่ได้ดูนะฮะว่ามันแบบเสีย reroll ไปเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมประมาณนี้ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะฮะก็ 1,500 ได้โมนาดแน่ๆ1ตัวเอาง่ายๆเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็สิ่งที่จะเพิ่มถัดมาในอัปเดตหน้านั่นเองนะครับคุณผู้ชมมาที่ sneak เลยนั่นเองนะฮะนี่นะครับผมอันดับแรกนะครับคุณผู้ชมก็จะมีเกี่ยวกับ sneak peek ที่เป็นตัวเลขอะไรอย่างนี้มาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสื่อถึงอะไรนั่นเองนะฮะก็ถ้าใครแก้ puzzle ได้ก็ลองคอมเมนต์บอกดูด้วยนั่นเองนะครับผมส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็น sneak peek นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับผม อันนี้เป็นเดียวโลนั่นเองนะฮะก็เป็นตัวระดับ Vanguard แล้วก็มีโกจิต้ามี Kaguya ประมาณนี้3ตัวที่ผ่านมาเป็นตัว Vanguard ที่เกิดจากการสุ่มนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแบบไม่ได้ต้อง EVO เหมือนซงจินอูเนาะประมาณนี้เลยนี่ครับผมก็มีป่าเอสคานอนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าใครดูแล้วเนาะอันนี้ก็ spoil เลยแล้วกันนี่ก็จะเป็นเขาเรียกไงเป็นอาวุธเนาะโอเคดูไปเรื่อยๆนี่นะครับผมเอสคานอนั่นเองนะฮะขออนุญาตปิดเพลงนะครับผม ก็ถ้าให้เดาไม่ผิดพลาดนะก็จะเป็นตัวระดับ Vanguard แน่ๆนะฮะจากการที่เปิดตัวด้วยเดวโล โกจิต้านั่นเองนะฮะแล้วก็ Kaguya นะครับผมผมมองว่าตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น Vanguard ตัวใหม่นะครับคุณผู้ชมก็ถ้าให้เดาแล้วเนี่ยก็จะมาจากการสุ่มเหมือน3ตัวที่แล้วเลยนั่นเองนะฮะซึ่งถ้างั้นเนี่ยข่าวดีก็คือว่าถ้าในอัปเดตใหม่เนี่ยมีการสุ่มที่ใช้ค่าเงินใหม่หรือว่าเป็น currency ใหม่เนี่ยก็จะใช้การันตีเพียงแค่3ล้านเหมือน Kaguya เลยนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมก็เรียกได้ง่ายคือหวานเจี๊ยบนะครับผมเพราะว่าถ้าใครที่กำลังมองหา Vanguard ตัวใหม่เนี่ยก็นี่เลยนะครับคุณผู้ชมเป็นเอสคานอนั่นเองนะฮะน่าจะเป็นระดับ Vanguard แน่ๆนะแล้วก็น่าจะมีการันตีเพิ่มเข้ามาแล้วโอเคประมาณนี้ก็3ล้านเหมือน Kaguya เลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าค่าเงินก็อาจจะเปลี่ยนใหม่แล้วกันประมาณนี้เนาะเป็นในอีเวนต์ใหม่ประมาณนี้โอเคก็มีอะไรอีกไหมนะครับผมก็ ตอนนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็จะมี anniversary voting หรือว่าให้โหวตตัวละครที่จะมาในอัปเดตของ 8.0 นะถ้าผมจะไม่ผิดนะซึ่งอัปเดต 8.0 เนี่ยก็จะเป็นอัปเดตของ anniversary หรือว่าอัปเดตครบรอบ1ปีนั่นเองก็อันนี้เนี่ยก็จะมีตัวละครที่ให้โหวตมากมายเลยก็จะมีคนเสนอเข้ามานั่นเองนะฮะก็ถ้าใครอยากจะโหวตตัวละครไหนก็ลองไปดูกันได้นะแต่ว่าผมเนี่ยก็ยังไม่มีในใจเลยนะว่าจะโหวตตัวไหนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าแบบคือเรียกว่าไงคือมันน่าสนใจหลายๆตัวมากเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าบางคนก็เขาไม่ได้เสนอแค่ตัวละครนะเสนอแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ mechanic ตัวละครมาด้วยนะคุณผู้ชมแบบเสนอมาเยอะมากก็อาจจะเป็นตัวละครที่แจกฟรีก็ได้หรือว่าต้องทำ quest เอานะครับก็ต้องมารอดูกันนั่นเองนะฮะ เยอะมากเลยนะคือแบบคนเสนอมาเยอะมากจริงๆโอเคก็รอดูด้วยกันว่าโหวตไหนจะได้เยอะสุดแล้วก็ได้ทำเป็น Anniversary นะครับคุณผู้ชมประมาณนี้โดยส่วนตัวผมอยากเสนออะไรหรอถ้าผมแบบถ้าถามผมเลยนะผมคิดว่าอะไรก็ได้ว่ะเพราะว่าแบบตัวละครมันกว้างมากนะแต่ถ้าให้ผมอวยเลยนะผมก็น่าจะเสนอเป็นเดนจิเชนซอแมนนะเพราะว่าผมชอบดูเชนซอแมนนั่นเองแต่ว่าก็แล้วแต่ความคิดแต่ละคนเหมือนกันว่าจะเสนอเป็นตัวอะไรอ่ะอันนี้ก็จะมีบูอีโวเบจิต้านะครับผมว่าน่าจะเป็น exclusive แหละไม่น่าจะเป็นตัวที่แบบเวอร์ๆอะไรหรอกน่าจะเป็นตัวแบบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะมี quest อะไรหรือเปล่านะก็ต้องมารอดูกันแต่ว่าเยอะมากจริงๆนะคนเสนอเข้ามาแบบโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันเลยนะคุณผู้ชมก็มีคูลเลอร์ด้วยนะถ้าใครอยากลองเสนอก็ลองมาเสนอได้นะคุณผู้ชมอาจจะมีตัวละครที่ถูกใจเราก็โหวตไปได้นะครับผมประมาณนี้สำหรับหัวข้อที่จะพูดถึงวันนี้ก็จะมีอะไรบ้างนะคุณผู้ชมมี Vanguard การันตีอยู่ที่3ล้านค่าเงินนะครับคุณผู้ชมก็รอในอัปเดตหน้าแล้วกันใครที่อยากสุ่ม Kaguya ก็รออัปเดตหน้า3ล้าน flower ได้แน่นอนนะครับแล้วก็ที่2คือโมนาด 1,500 reroll ก็ตอนนี้เนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะก็ใครที่ดวงเกลือเหมือนผมเนี่ยก็ 1,500 reroll จัดไปเลย1ตัวนะครับคุณผู้ชมโมนาดเน้นๆนั่นเองนะฮะแล้วก็ส่วนอย่างที่3นะครับก็จะเป็นป่าเอสคารอนนั่นเองนะฮะก็น่าจะเป็นระดับ Vanguard ที่มาสุ่มเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะก็มีการันตีแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมในอัปเดตหน้าเนาะก็3ล้านค่าเงินใหม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นแบบอีเวนต์อะไรน่าจะเป็นแบบไฟหรืออะไรก็ได้นะคุณผู้ชมแต่ว่า3ล้านแน่ๆนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วก็อย่างที่4ก็จะเป็น Anniversary Character หรือว่าตัวละครที่จะมาในอัปเดต 8.0 นั่นเองก็เป็นตัวละครพิเศษนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับหัวข้อที่พูดถึงภายในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวสารของ Anime Vanguard นั่นเองนะฮะก็ตั้งตารอดูรอชมแล้วก็รอเล่นนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้ถ้าผิดพลาดไปประการใดในคลิปเนี่ยก็ขออภัยด้วยแล้วกันเพราะว่าจะมีแบบบางประโยคที่พูดเร็วไปหรือว่าพูดแบบว่าไม่รู้เรื่องบ้างอะไรประมาณนี้เนาะก็ขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์หนึ่งทีแล้วกันแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมใครกดไลค์ขอได้โบนัสไวๆนะครับคุณผู้ชมไว้เจอกันบ๊ายบาย